Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai, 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 mai.
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีลูกชาวนามันไปเฮ็ด
สอบแล้วดีอีหลี
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีลูกชาวนาพุ่นน่ะมันไปเฮ็ดไร่ซอยพ่อซอยแม่มัน
โอ้ ย มันกระทันทาเป็นคนดีที่สุดอยู่ละลูกเต้าให้เต้าหน้ากันจังสี่ละโตคือซุปเฮาเบิ่งคุณน่ะรถรถรถโอ้ยเที่ยวนะซุปเฮาอ่ะป้าป้าไปเที่ยวกันเถอะป้าหยุดที่ไปใส่โอ้ยลูกชาวไฮชาวนากันจังสี่ละ มือมือก็ขี่แต่รถจักรยานคันเก่าๆมาให้มันนะเบิ่งซุมเฮานี่ ลูกคนรวยบ่ต้องเฮ็ดอีหยังนอนอยู่บนกองเงินกองทองบ่คือเธอดอก ลูกชาวไร่ชาวนา
มาเป็นคนรวยเนี่ยมันดีอีหลีเนาะ
จ้าดีจ้ะ
บ่ต้องซนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตากแดดตากหมอกไปซุมื้อนะมีจดหมาย
จ้า
กินกินกายคนจนมันเหม็นอีหลีเนาะ
จ้าเป็นเหม็นอีหลีเนาะอืม
เออบ่บ่มีบ่มีหยังเลยบ่มีหยังดีเลยคนจนนี่
อืมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอืม
สกปรกอืม บีบีมาหาแม่ลูก
จ้าแม่ อันแม่มื้อนี้น่ะหนูน่ะว่าหนูสิไปย่างเซเว่นตากแอร์แม่แม่มึงหันน่ะหนูเห็นอย่างอีคนจนน่ะแม่แม่อีลูกสาวน้าน่ะมันขี่จักรยานงอกงอกงอกหนูละไปสมน้ำหนามันมาแม่ ตอนหนูไปนั่งเที่ยวกับหมู่อยู่เถียงนาน่ะแม่หนูเห็นมันขี่มาพวกหนูก็พอใจหลายพวกหนูก็เลยก็พากันเยาะเย้ยมันแม่แม่
บ่โอ้ยสร้างมันเถอะลูกคนจนซื่อๆนั่นน่ะบ่ต้องไปสนใจมันดอกเนาะลูกเนาะ
จ้า อู้แม่ เหม็นคือหยังแหละจ้าแม่หนูขอเงินจากร้อยหนึงแน่หนูอยากไปเซเว่นนะแม่
เออ ลูกจะไปซื้อหยังล่ะลูก
หนูก็สิไปย่างตากแอร์เล่นซื่อๆแล้วแม่
บ่
จ้า
โอ้ร้อยหนึ่งมันพออยู่บ่ล่ะลูก
มันบ่พอเหรอแม่หมู่หนูทั้งหลายเดี๋ยวไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อกินอีกแม่
บ่แต่โอ้ยเนาะ หาแม่หาเงินก่อนเนาะลูก
จ้า
เอาซั่นเอาไปพันหนึ่งเนาะลูกเนาะ
โอ้ยจ้าโอ้ยจ้าขอบจ้าแม่
เออแล้วบ่พอมาเอานำแม่ใหม่
ส่วน จ้าสนุไปก่อนนะจ้าแม่สวัสดีจ้า
จ้าจ้า โอ้ยเนี่ยล่ะเนาะลูกยายเกิดมามีเงินมันเป็นจั่งซี้อะเนาะ
จ้าแม่นอยู่
เออ ลูกอยากได้หยังก็ได้บ่ต้องไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
จ้า อืม
นี่โตแม่เขาให้กันละพันหนึ่งซื้อขนม เนตตัวฮูบอกเขาน่ะไปขอเงินแม่เขาน่ะร้อยหนึ่งแม่เขาน่ะให้เขามาพันหนึ่งปะเขาสิพาเขาเซเว่นปะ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 เลาะตากแอร์เย็นๆ
หลาเอ้ยมาหาแม่แน่
จ้าแม่
อ่าอีหลาไปโรงเรียนแม่มีเงินให้เด้อมียี่สิบบาท ประหยัดใจ เอาเป็นลูกชาวนา เงินบ่มีหลายคือเพิ่นให้ประหยัด ไป แม่ก็บ่มีเงินหลายดอก ตั้งใจเรียนเด้อลูกเอ้ยถึงได้หนังสืออย่าให้มันลำบากคือแม่ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินแม่เป็นชาวไร่ชาวนา อีหลาอยู่ดีสบาย เรียนสูงๆเรียนเก่งๆ เอาห่อข้าวนี่แม่ห่อให้กับแจ่วบองอีหล่าไปโรงเรียนเด้อสิไปไร่ไปนากันเด้อ
จ้า มื้อแลงแล้วกลับมาจากโรงเรียนแล้วสิฟ้าวไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาช่วยแม่
อ่า แม่สิไปนา
แม่เรากลับมาแล้ว
เอออีหล่ามาแต่โรงเรียนแล้วติลูก พู้นล่ะเบิ่งข้าวเฮางามพู้นล่ะอู้ยเขียวขจีอยู่พู้นน่ะ แม่ขอขมาจากแม่โพธิ์ศกขอให้ข้าวเฮางาม เขียวได้ฟ้าวขึ้นฟ้าวงามได้กินได้ทานนำเพิ่น ข้าวเฮาก็เลยเขียวงามดีลูกหลา
จ้า
มาละตีคนจน ยังเธอน่ะแค่ยางมาโรงเรียนโรงเรียนเขานี่ขี่รถฟีโน่มา โอ๊ยไม่น่าล่ะเหม็นอีโคนสาบไว้หลี ที่ไปไส ว่าขอพาไปโรงเรียนว่าให้ไป จะมาแอบเป็นคนดีอยู่นี่ อย่างเธอน่ะ ก็คนแค่บ่มีโมเล่น สารสิที่เขามีโมเล่นโตมีโมเล่นคนจนกันแบบนี้ละ
มาเบิ่งดู
แม่เป็นหยังล่ะต้องมาเป็นลูกแม่ เป็นหยังล่ะคือบ่มีหยังคือเขา หล้าเจ็บใจปานใดแม่รู้บ่ที่หล้าถูกด่าอยู่ซุมื้อน่ะ
อ้าวเฮ็ดจั่งใดเราเป็นชาวนาแม่เกิดเป็นมาเป็นคนชาวนาเฮ็ดจั่งใดลูก แม่ก็อยากให้ลูก มีความสุขคือกัน แม่ก็เฮ็ดได้ส่ำนั้นล่ะ ลูกอยากได้หยัง
แม่ หล้าอยากได้มอเตอร์ไซค์ หล้าบ่อยากย่างไปโรงเรียนคือซุมื้อนี้แล้ว
อยากได้อีหลีติลูก แม่ก็บ่มีเงินดอกแม่มีส่ำนี้ อยากได้ก็เอาแม่เอาไปซื้อ อันใดเป็นความสุขของลูกก็แม่ก็ตามใจแม่เก็บไว้เงินก็มีเท่านี้ล่ะไว้ถ้าส่งลูกเรียนแม่ตั้งใจน่ะ ถ้าลูกอยากได้มอเตอร์ไซค์ก็เอา แม่เอาให้ไปซื้อ
พ่อแม่หล้ากลับมาแล้ว
มาอย่างนี้บ้านอย่างนี้กูซื้อแล้ว
พ่อกับแม่ไปไส
แม่มึงไม่เป็นวัดคนเจ
ว่าส่ำนั้นก็เอาล่ะ
แม่ หล้าขอโทษ หล้าสำนึกผิดแล้ว
เออ แม่บ่ว่าดอกลูก ลูกสำนึกผิด ลูกสำนึกผิดแล้วแม่ก็บ่ว่าดอกอีหล่าเอ้ยแม่ให้อภัยลูก แม่ก็รักลูกคือเก่าหั้นล่ะ โอ้ลูก <laughs> สำนึกผิดแล้วแม่อภัยให้ลูกเสมอล่ะ แม่ก็รักลูกคือเก่าแม่บ่โกรธลูกดอก
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา